สวัสดีค่ะ ช่วงข่าวบันเทิงมาแล้ว ยิวฉัตรมงคลเผยรูปอัลตราซาวด์ลูกคนที่สองมาแล้วพี่ยูจินตื่นเต้นสุด ประกาศเป็นทางการยิวฉัตรมงคล เผยรูปอัลตราซาวด์ลูกคนที่สองมาแล้ว พี่ยูจินตื่นเต้นสุดแฟนๆร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ลูกสองเป็นข่าวดีของครอบครัวนักร้องสาวชื่อดังเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ภรรยาสุดที่รักของยิวฉัตรมงคลได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองหลังพยายามกันมาหลายครั้ง โดยยิวฉัตรมงคลได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ของลูกคนที่สอง เขียนบรรยายไว้ว่าน้องครบสามเดือนแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดครับดูเหมือนคนที่ตื่นเต้นกว่าใครน่าจะเป็นพี่สาวยูจินนั่นเอง เพราะพ่อยิวเขียนใต้คอมเมนต์ไว้ว่าพี่ยูตื่นเต้น วิ่งทั่วห้องซาว ตอนซาวน้องตื่นพอดีพลิกไปพลิกมาโชว์ความแข็งแรงให้พี่ยูดูใหญ่เลย ทางฝ่ายคุณแม่เจนนี่ก็ได้ลงรูปเช่นเดียวกันเขียนบรรยายไว้ว่า เราสี่คนฉัตรมงคลสมแก้วท่ามกลางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมยินดีกับครอบครัวกันมากมายรวมไปถึงครูเต้ยที่ได้มาคอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยครับ จากนั้นคุณพ่อยิวได้ตอบกลับไปว่า ขอบคุณค่ะบบพ่อลูกสองเหมือนพี่เต้ยแล้วนะขอคำปรึกษาด้วยครับ จากนั้นครูเต้ยตอบกลับว่า เรื่องลูกยินดีเลยครับ แต่น้องๆเลี้ยงลูกได้เก่งกว่าผมมากๆชื่นชมนะครับยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ